สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นุชอยู่ที่อ่าวดงตาลค่ะ กองเรือยุทธการฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะเรือของพ่อค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นุชได้มีโอกาสนะคะ มาท่องเที่ยวนะคะที่หาดเทียนทะเลค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงนะคะ นุชได้แวะนะคะพาทุกคนนะคะ ชมอุทยานนะคะ ประวัติศาสตร์เรือของพ่อค่ะ เรือต.91ค่ะเด็กนี่นะคะทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ
ค่ะกองทัพเรือนะคะ โดยกองเรือยุทธการ มีความตั้งใจอนุรักษ์เรือรบลำสำคัญของไทยลำนี้ไว้นะคะ เพื่อจัดตั้งนะคะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์เรือของพ่อ เรือต.91 นะคะ เพื่อ บริเวณชายหาดหน้าอ่าวดงตาลตรงนี้นะคะ ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนี้นะคะ โดยใช้ทุนจากกิจกรรมนะคะ การเดินวิ่งเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะคะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของสัตหีบเลยนะคะ อันจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็เผยแพร่ความรู้นะคะ แก่สาธารณชนต่อไปเลยนะคะ ความเป็นมาของโครงการนี้นะคะก็คือเมื่อปี 2503 นะคะ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ทรงเสด็จประพาสยุโรปได้ทรงทอดพระเนตรกิจการ การต่อเรือยนต์รักษาฝั่งของกองทัพเรือเยอรมันค่ะ จึงทรงมีพระราชดำริว่ากองทัพเรือน่าจะต่อเรือ เร็วรักษาฝั่งเช่นนี้ได้ เพื่อที่จะให้เกิดความชำนาญงานและรู้จักใช้เทคนิคต่างๆ อันเป็นการประหยัดมากกว่าการจัดหา จากต่างประเทศจึงทำให้กองเรือนะคะ โดยกรมอู่ทหารเรือรับสนองพระราชดำริ โดยการต่อเรือในชุดเรือต.91 ขึ้น ซึ่งในระหว่างการดำเนินการนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานคำแนะนำตลอดจนแก้ปัญหาต่างๆ อันเกิดจากกระบวนการต่อเรือ รวมถึงทรงเป็นธุระติดต่อกับสถาบันวิจัยและทดลองแบบเรือแห่งชาติของประเทศอังกฤษนะคะ ให้ทำการทดสอบแบบของเรือต.91 ให้ค่ะ แม้แต่การทดสอบเรือในทะเล พระองค์ก็ทรงเสด็จไปร่วมทดสอบด้วยพระองค์เองนะคะ ทั้งยังทรงตรวจแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ จนทำให้การต่อเรือสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ค่ะเรือของพ่อลำนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ไทยสามารถออกแบบแล้วก็สร้างเรือตรวจการใกล้ฝั่งเองได้นะคะ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ ทรงมีพระราชดำริว่ากองทัพเรือเราควรต่อเรือประเภทนี้ไว้ใช้เองบ้าง ทั้งนี้ด้วยเรือยนต์รักษาฝั่งมีบทบาทสำคัญค่ะ เช่น ในการปราบปรามและการป้องกันการลักลอบลำเลียงอาวุธและกำลังคนของฝ่ายก่อการร้ายเข้ามาในน่านน้ำอาณาเขตของประเทศเรานะคะ กองทัพเรือนะคะก็ยังคงสานต่อพระรา ชปณิธานนะคะ อย่างต่อเนื่องสืบมาในการปรับปรุงแบบเรือแล้วก็สร้างเรือเพิ่มเติมนะคะ อีกหลายๆลำเลยนะคะ ซึ่งทำให้กองทัพเรือสามารถสร้างเรือรบเองได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างรั้วทางทะเลให้เข้มแข็งค่ะ ทั้งยังทำให้องค์บุคคลของกองทัพเรือได้มีการพัฒนาความรู้ความสามารถและก้าวไปสู่การต่อเรือขนาดใหญ่ ต่อไปได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะสำคัญของสัตหีบ อันจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนสืบต่อไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะนุชก็พาทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะ ชมอุทยานเรือประวัติศาสตร์ของพ่อนะคะ หากชอบคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็ทุกคนมีเวลานะคะสามารถมาได้เลยนะคะ เพราะบรรยากาศดีมาก ถ้าเราเดินด้านข้างนะคะ เราก็จะมองเห็นเป็นทะเลนะคะ ตอนนี้ทำหาดสวยมากเลยค่ะ เรามองเห็นภาพไปตรงนู้นนะคะ เราจะสามารถเห็นเรือจักรีนฤเบศรเราเห็นเป็นเกาะหมูนะคะ เกาะต่างๆใน อำเภอสัตหีบนะคะอันนี้ก็จะเป็นชายหาดนะคะหาดทรายที่สามารถเล่นน้ำได้นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะ
ที่อ่าวดงตาลตรงนี้นะคะ เป็นชายหาดที่อยู่ในพื้นที่ของกองเรือยุทธการค่ะ ฐานทัพเรือสัตหีบ แต่เปิดให้คนทั่วไปเข้าไปเที่ยวได้ พักผ่อนได้ โดยต้องแลกบัตรเข้าไปค่ะ บริเวณริมอ่าวนะคะ มีต้นสนแล้วก็ต้นตาลสูงเรียงรายเป็นแถวเลยค่ะ ที่ปลูกไว้อย่างหนาแน่นจนกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชายหาดแห่งนี้เลย และเป็นที่มาของชื่ออ่าวดงตาลนั่นเองชายหาดอ่าวดงตาลจะมีลักษณะโค้งมีความยาวประมาณ 400 เมตร บริเวณหาดสะอาด ริมหาดมีเปลือกหอยจำนวนมากเลยค่ะ บรรยากาศเงียบสงบ คลื่นไม่แรงมาก เนื่องจากเป็นอ่าวที่ลึกเข้าไปนะคะ มีเกาะหน้าอ่าวนะคะ ช่วงบางคลื่นนะคะ หาดแห่งนี้มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะคะ เช่น การเล่นน้ำทะเลนะคะ การเล่นกอล์ฟที่สโมสรกอล์ฟกองเรือยุทธการนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามชายหาดค่ะ แล้วก็การนวดจากแม่บ้านทหารนะคะ ซึ่งถือว่าไม่ค่อยมีที่หาดอื่นเลยนะคะ กิจกรรมที่โดดเด่นที่สุดในอ่าวดงตาลก็คือการเล่นเรือใบค่ะทุกคน เนื่องจากมีทำเลอ่าวที่เหมาะสม และที่นี่ยังเป็นที่ฝึกซ้อมเรือใบของนักกีฬาทีมชาตินะคะ มีการสอนเล่นเรือใบด้วยนะคะ และอ่าวดงตาลนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตของทหารนะคะ แต่ที่นี่ยังเป็นสถานที่สำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้ทรงเรือใบขนาด 13 ฟุตนะคะ ด้วยพระองค์เองนะคะ พระองค์เดียวจากหัวหินค่ะถึงสัตหีบ เมื่อวันที่ 19 เมษายน พศ 2509 ค่ะ เริ่มเวลานะคะ 4.25 น นะคะ ถึงเวลา 21.28 น.ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่สำคัญนะคะ แล้วก็เป็นชายหาดที่น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ริมอ่าวดงตาลนะคะ ก็จะมีบริการร้านอาหารร้านค้าห้องน้ำนะคะ บริการเตียงผ้าใบนะคะ แต่ตอนนี้นะคะชายหาดอ่าวดงตาลตรงนี้นะคะกำลังปรับปรุงนะคะพื้นที่นะคะ ตอนนี้นะคะนุชนะคะได้พาเพื่อนๆนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ บริเวณอ่าวดงตาลแล้วนะคะ เรานะคะมาถึงแล้วเราก็ขอเก็บเกี่ยวภาพตรงนี้นะคะ เพราะว่า มองไปแล้วนะคะ พื้นที่สวยงามมากเลยนะคะ ฝากให้ทุกคนนะคะสามารถมาท่องเที่ยวได้เลยนะคะ จะมาโดยรถยนต์นะคะ ใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทนะคะ มุ่งหน้ามายังอำเภอสัตหีบค่ะ โดยขับรถตรงมาเรื่อยๆ จนถึงแยกตลาดสัตหีบค่ะ ก็เลี้ยวซ้าย หลังจากนั้นตรงไปอีกประมาณ 3-4 กิโลนะคะ ก็จะพบกับทางเข้ากองเรือยุทธการนะคะ ที่จะอยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งต้องแลกบัตรก่อนนะคะ จากนั้นก็ขับรถไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่ป้ายบอกเป็นระยะระยะเลยนะคะ วันนี้นะคะนุชก็ มีคลิปดีๆนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวดีๆนะคะ ในวันหยุดนะคะซัมเมอร์นี้นะคะ ครอบครัวไหนนะคะ ยังไม่มีที่ไปเล่นน้ำทะเลนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ที่สัตหีบเลยนะคะ แล้วก็อ่าวดงตาลตรงนี้นะคะ มาแล้วนะคะก็จะได้พบกับกองเรือยุทธการนะคะ สามารถมาถ่ายภาพแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันนะคะ นุชก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับผู้ที่กำลังต้องการนะคะ หาที่ท่องเที่ยวในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ไม่ว่าจะมาเป็นครอบครัวหรือมีเด็กๆมาท่องเที่ยวด้วยก็ยิ่งดีเลยนะคะ เด็กๆจะได้สนุกแล้วก็ฟินไปด้วยค่ะ เอาเก็บตอนนี้นุชก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยทะเลนะคะ แล้วก็มองเห็นเกาะที่ไกลๆด้วยนะคะ ตอนนี้แดดนิดนึงนะคะ เราก็จะไม่ร้อนมาก แล้วก็เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
เอาละค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชในการพาเที่ยวคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย